Yeah. He could take you all around the world. Yeah, I know he could take you places. I ain't finna take you.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว CabalMobile ทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์ใหม่ก็คือจะมาลงดันนะครับให้ครบทุกดันเลยนะทำแต้ม DP ให้ครบ 120 ตอน 1 ดันเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมได้ทำการลงดันเพชรแดงไปนะครับให้ครบ 120 DP ก็คือ 40 รอบนะครับ ก็สิ่งที่ผมทำมานะครับผมได้ทำการลงไปแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ผมจะทำการเปิดของแล้วก็วิเคราะห์ของให้ทุกคนดูนะครับ ว่าของชิ้นไหนที่ผมฟาร์มมาแล้วเก็บไว้ขายบ้างนะครับ แล้วก็ขายออกได้นะครับ สิ่งแรกนะครับจะเป็น นี่นะครับชาคามนะ อันนี้ครับ1รู2รูขายออกหมดนะครับ ส่วนชุดออสเมียมคอร์ส FG 2รูเท่านั้นนะครับ ที่เป็นชุดพวกนี้นะครับ ชุดก็จะขายได้ทุกอันเลยนะครับ แต่ต้องเป็น2รูนะครับ ส่วนอันต่อไปจะเป็นไฮไลท์นะครับ เพราะว่า drop บ่อยมากก็คือพวกดาบเบสแล้วก็คาตาน่านะครับ พวกนี้ขายได้หมดเลยนะครับ แต่ต้องเป็น1รูกับ2รูนะครับ ขายออก แล้วก็จะเป็นหัวนะครับ หัวต้องเป็น2รูเท่านั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเก็บอีกก็จะเป็นธนูนะ ธนูลาปิสนะครับ มีรูหรือไม่มีรูหรือมี2รูหรือ1รูก็ขายออกนะครับ ผมขายออกมาแล้ว แล้วก็เป็นโอฟ G8 นะครับ อันนี้ก็2รู1รูไม่มีรูก็ขายออกนะครับ แล้วก็ อันของที่ผมฟาร์มมาจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูนมีต่างๆนะ ผมก็ได้ทำการ เริ่มจะขายเงินออกทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ก็จะเป็น มี หินฟอร์ไฮนะ109ก้อน แล้วก็มีหินแดงอีก64ก้อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม จะทำการไล่ขายให้หมดนะครับ แล้วจะมาสรุปยอดแล้วก็เวลาที่ใช้ไป แล้วก็เงินที่ผมใช้แล้วก็เงินที่ผมได้มานะครับ ว่าผมได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับ สำหรับตอนนี้ผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมขายเสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับผมก็ได้ทำการขายของมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ได้เงินมาทั้งหมดตอนนี้ 50,366,182 M นะครับผม อันนี้มันแค่ของบางส่วนที่ผมขายออกนะครับ แต่ของบางส่วนที่ยังขายไม่ออกตอนนี้ มันถ้าพวกนี้ผมขายออกนะ มันจะอยู่ที่ 61,487,223 M นะครับ อันนี้ผมคำนวณแล้วก็หักภาษีมาให้แล้วนะ ก็อันเนี้ยผมมั่นใจว่ายังไงผมก็ขายออกในราคาที่ผมตั้งนะครับ เพราะผมตั้งไว้ราคาแบบต่ำเตี้ยเลียดินมากเลยนะ ก็แบบเดี๋ยวสัก เพราะตอนนี้ผมเพิ่งฟาร์มเสร็จแล้วก็เพิ่งตั้งขายเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนิดๆน่ะในการทยอยของขายที่ผมได้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธมีแอมเกาะมีแอมเงี้ยครับ ผมก็ขายราคาประมาณนี้นะ เน้นขายออกนะครับผม ก็ สำหรับต้นทุนเวลาแล้วก็กำไรที่ผมได้มาเดี๋ยวผมจะขอขึ้นรูปไว้นะครับผม ก็สำหรับรูปที่ผมขึ้นไว้นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ให้กด stop คลิปแล้วก็ดูเอานะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ